นี่เราก็มาเดินห้างไอคอนสยามนะครับ มาเดินห้างไอคอนสยามกรุงเทพมหานคร สวยมาก ดูโค โคครับสวยมาก สวยจริงๆ บรรยากาศ เราจะพาขึ้นบันไดเลื่อน ขึ้นบันไดเลื่อนแล้ว ไอคอนสยามกรุงเทพ บรรยากาศภายในห้างสวยงามประดับประดาด้วยต้นคริสต์มาส เทศกาลแห่งความสุขของเรายังไม่หมด เพราะเพิ่งเริ่มต้นปีใหม่ กับทางไอคอนสยาม
Đó.
เรามาวัดอรุณ
Tập kim thôi chứ không phải ghim.
Được.
Người ta bảo kim băng phải ghim quần
Cái quần này, cái quần này nó rộng, anh không biết nó tụt lúc nào ấy.
ไม่ได้มาหลายปีแล้ว
Đây là quần cái thằng này cái này.
ไม่ได้มานานแล้ว
Buộc buộc là ok đấy.
วัดอรุณ สวยมาก คนเยอะมากครับ เยอะมาก สวยมากเดี๋ยวพาขึ้นข้างบน ขึ้นไปข้างบนครับ
Ага. А сюда нельзя, да?
สวยมาก ดูคนข้างล่าง คนเยอะมาก ยังสวยเหมือนเดิมครับไม่ได้มานานแล้ว ทุกคนก็ถ่ายเซลฟี่กันเอง